เฮาก็บ่ได้ขี่รถไฟใต้ดินจักเทื่อนะบ่เคยไปขึ้นจักเทื่อสิลองไปขึ้นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นว่ารถไฟใต้ดินนี่มันจะ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่ามันผ่านจุดใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันคุณอยู่ที่นี่สวนจตุจักรเนาะ BL 13แล้วก็ดีเฮาจะขี่โค้งหรือว่าเฮาจะโค้งไปทางพุ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะดีฮอดเพชรบุรี BL 21นี่อ๋อ อ้าวไม่เอาเงินแล้วเหรอ รถไฟใต้ดินกับรถไฟลอยฟ้ามันแตกต่างกันแนวใดเนาะก็คือ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่ สวนจตุจักรเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะนุ่นก็จะมาขี่รถไฟใต้ดินเนาะ นุ่นบ่แน่ใจว่าเขาเจ้าเอิ้นภาษาอังกฤษจังใด MRT บ่ประมาณนี้เนาะแล้ว มื้อนั้นก็คือนุ่นก็ไป ขี่BTS หั่นเนาะแล้วบัดนี้ เฮาก็บ่ได้ขี่รถไฟใต้ดินจักเทื่อนะบ่เคยไปขึ้นจักเทื่อสิลองไปขึ้นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นว่ารถไฟใต้ดินนี่มันจะ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่ามันผ่านจุดใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่ามันเป็นอุโมงค์หั้นนะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิลองไปขึ้นเบิ่งเนาะเพราะว่ามื้อนั้นเฮาไปขึ้นเนี่ยด้วยความที่เฮาก็หามาฮอดแล้วเฮาก็ตื่นเต้นแด่หั้นนะแล้วก็บวกแบบเฮาอายแด่หั้นนะแล้วก็หลายแนวแต่ว่า ก็ คือแบบเฮาก็บ่สร้างใจสิว่าเนาะมันตื่นเต้นอยู่ในใจของเฮาหั้นนะมื้อนั้นก็คือนุ่นไปขี่หั้นก็จะเป็นรถไฟลอยฟ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้หั้นเฮาสิลองไปขึ้น ขี่รถไฟใต้ดินเบิ่งเพราะว่า เพิ่นมานี่เนาะเพิ่นว่าคันว่าบ่ไปขี่รถไฟแล้วก็บ่ไปลิ้นวัดพระแก้วอย่างต่างๆหั้นนะแสดงว่าเฮายังบ่ได้ฮอดอยู่กรุงเทพเทื่อมื้อนี้นุ่นก็เลยแบบสิลองไปเบิ่งลองไปขี่เบิ่งเนาะด้วยความแบบว่าเฮาก็บ่ฮู้หยังแด่แล้วก็อีกอย่างก็ตื่นเต้นเนาะว่านี่ก็จะเป็นครั้งแรกของนุ่นเนาะเดี๋ยวจะเป็นแนวใดเฮาไปนำกันเลยเนาะเพราะว่าคนก็กำลังมาทึกๆเลยแบบว่าเพิ่นก็ เห็นนักเรียนมาหลายๆแบบเพิ่นเลิกโรงเรียนเขาจะไปโรงเรียนบ่จักเนาะแต่ว่าจะเป็นแนวใดก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ลงบันไดเลื่อนแล้ว อยากลืมหน่อยนึงแล้วเพราะว่าเฮาอยู่หลายมื้อ <laughs>
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้นุ่นก็ลงมาชั้นที่หนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นชั้นใต้ดินของเพิ่นเนาะแล้วก็พุ่นเห็นเพิ่นยังลงไปอีก อันนี้ บ่อนกวดสัมภาระ บ่อนกวดสัมภาระแล้วก็อีกอย่างหั้นน่ะ นี่ทางเข้าเนาะทางพุ่นป้อมีตลาดมีหยังเนาะ เย้ มากันเลย เร็วมากเลยอ่ะโอ้ <laughs> บ่อนพุ่นก็จะเป็นบ่อนอัน เพิ่นซื้อปี้เนาะเพิ่นซื้อปี้แต่ว่าเราสิลองไปตู้หยอดเหรียญตู้หยอดเงินเบิ่งเพราะว่า มื้อนั้นเราไปแล้วมันจะแตกต่างกันหรือว่ามันจะคือกันเราก็บ่รู้แต่ว่า สิลอง ไปเบิ่งเบิ่งเนาะเพราะว่า เราบ่เคยขึ้นเราต้องไปลองเนาะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตู้หยอดเหรียญหั้นนะเราก็ต้องมาเบิ่งบ่อนที่เราอยู่แล้วก็บ่อนเราสิไปเนาะว่ามันไกลส่ำใดเนาะ แล้วก็ นี่ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่สวนจตุจักรเนาะ BL 13แล้วก็ดีเราจะขี่โค้งหรือว่าเราจะโค้งไปทางพุ่นก็บ่รู้คือกันเนาะนี่ฮอดเพชรบุรี BL 21นี่ เนาะ เราสิลองขี่ไปมันก็ไกลเติบพี่น้อง เพราะว่า บางคนก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปซื้อปี้อยู่พุ่นเลยเนาะ ปกติหั้นเราไปซื้อปี้หั้นมันจะมีหลายคนหั้นน่ะเราก็เลยแบบว่ามากดเหรียญหรือว่ามากดเอาเงินไป หยอดหรือว่าเอาเหรียญไปหยอดเลยมันจะสบายเราหลายกว่าแล้วก็อีกอย่างมันคนบ่หลายคือไปซื้อปี้สิมันคนหลายแล้วเราได้ต่อแถวมันโดนก่อนที่เราจะได้ไปหั้นนะเนาะ มากันเลยค่ะ อ๋อ น่าจะแม่นอ๋อตู้นี้ก็ได้ นี่ตอนนี้เราก็สิมาเบิ่งตู้กดเนาะเลือกทำรายการเนาะก็คืออันตู้แบบบ่อนกดเงินหั้นแหละแต่ว่าตู้นี้จะต่างจากอัน ตู้อันรถไฟลอยฟ้าเพราะว่านี่บ่อนนี้จะหยอดเหรียญก็ได้แล้วก็จะป้อนเงินก็ได้แต่ว่าตู้อันรถไฟลอยฟ้าหั้นจะมีตู้หยอดเหรียญต่างหากแล้วก็ตู้ แบบใส่เงินสดแบบนี้เนาะต่างหากเนาะแต่ว่าอันนี้มีทั้งสองเลยเราสิเอาแบบใดก็ได้หั้นน่ะสบายเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็จะมากดบ่อนที่เราจะไปเนาะก็คือ เพชรบุรีนี่เนาะนี่ BL 21นี่ตอนนี้คือเราอยู่ จตุจักร <laughs> BL หยังก็ BL 13บ่เมื่อกี้ ประมาณนี้แม่นแหละจตุจักร BL 13 เดี๋ยว เราสิมากดกันเลย เอา บ่เอาเงินละบ่ โอ้โห ลืม เราต้องเอาอันนี้ก่อน อ่าฮะ สอง อ๋อ อ้าวไม่เอาเงินแล้วเหรอ เอาได้แล้ว โอ้ โอ้นี่ได้แล้ว โอ้โห มื้อนี้แตกต่าง อันนี้เขาจะได้เป็นเหรียญแบบนี้เลยดิสีดำ ได้ส่งว้าเงินเหรียญหลายแท้ มื้อนั้นน่ะได้เกือบว่าฮอดประมาณ 200-300 นี่แหละแล้วเงินเหรียญเต็มกระเป๋าค่าอยู่ นี่เหรียญมันก็จะเป็นเหรียญแบบนี้เลยเนาะเป็นสีดำเนาะก็คือมื้อนั้นเฮาขี่รถไฟลอยฟ้าฮะมันจะเป็นคือคิดการ์ดของเฮาเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นเหรียญคือเงินเลยเดี๋ยวเฮาสิไป สแกนบอนเข้า เกือบไม่รอด อือฮึ นี่ตอนนี้เฮาก็มายืนต่อคิวเนาะ เดี๋ยวมื้อนึงเฮาก็สิได้ออกไปเพราะว่า เฮาซื้อเหรียญของเฮามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮาก็สิได้ ใส่เนาะเพราะว่าปกติหั้นเฮาจะได้แบบ เป็น คิดการ์ดมีหยังต่างๆเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาได้แบบนี่ เหรียญดำๆแบบนี้เลยเนาะคือเงินแต่ว่าบ่แม่น แต่ว่าเราสามารถขี่รถจักรแล้วก็ผ่านไปนู่นนี่นั่นได้นี่รถมาแล้ว โอ้โห ถูกไหมตรงนี้
发现任何不当行为，请立即联系车站工作人员。谢谢您的合作。
มันจะนั่งว่ะ ขึ้นรถแล้ว แล้วก็คนก็ หลายพอสมควรเนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นคนมาท่องเที่ยวแล้วก็ คนที่แบบเฮ็ดเวียกเขาเจ้าก็ บ่ค่อยได้เอารถส่วนตัวไปส่วนหลายก็จะขึ้นรถไฟฟ้าแบบนี้เลยเนาะ นี่
สถานีต่อไป สถานีพระราม 9 ประตู
โอ
จะเปิดทางด้านขวา
้
Next station พระราม 9
คนก็หลายอยู่ เดี๋ยวจะ
Doors open on the right.
ให้เขา เจ้าเบิ่งเนาะ นี่อันนี้เป็นคนอยู่ใน รถโดยสารเลยแต่ว่าเราจะบ่เห็นหยังเลยเนาะบ่เห็นวิวเห็นหยังเลยแบบมืดๆแบบนี้เลยเนาะ ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาอยากเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เห็นเนาะ เห็นแต่แก้วมืดแล้วก็คนที่เดินทางนำเราก็หลายเติบเนาะแล้ว ก็เพิ่นก็มีที่ลงแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะแล้วก็บ่อนที่เพิ่นบอกเส้นทางก็จะเป็นบ่อนนี้เลย เรื่อยๆเพราะว่าแถวอัน เรายืนทางหน้าเลยแล้วก็ จะมีบ่อนจับแบบนี้เนาะแล้วก็ส่วนหลายคนที่นั่งก็คือแบบเราจะ เน้นให้คนที่มีอายุ หลายกว่าเราหั้นน่ะให้เขาเจ้านั่งหั้นน่ะแล้ววัยรุ่นต้องยืนเล่นโทรศัพท์ โอ้โฮ
สถานีต่อไป สถานีศูนย์วัฒนธรรม ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, Thailand Cultural Center. Train doors open on the right.
ส่วนหลายคน ที่มานี่เนาะเขาน่าจะเรื่องขึ้นรถไฟเนาะเขาจะบ่จับเลยวันนี้นะยืนแบบซื่อๆก็ได้เลย ยืนล้าๆเนาะก็ได้แบบบ่ต้องจับเลยแบบอิงบ่นี้บ่นั่นน่ะเขาเจ้าเรื่องขึ้นรถไฟแล้วแต่ว่าในเฮานี่ บ่จับบ่ได้เด้อ ย้านแบบลมฟาดหัวซะ <laughs> เวร <laughs> โอ้โฮ อ๋อน่ารักค่ะ
สถานีศูนย์วัฒนธรรม ศูนย์วัฒนธรรม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Thailand Cultural Center Station. Please mind the gap between train and platform.
เดี๋ยว นุ่นจะไปนั่งแล้วเด้อ โอ้โฮ นั่งดีกว่า ไกลมากเลยกว่าจะถึง นี่ก็จะมี ที่นั่งแบบนี้แล้วก็จะมีที่ยืนด้วยเวลาเต็ม รถไฟเต็มก็คือเราต้องได้ยืนแล้วก็จับตรงที่มีสายแบบนี้ แล้วก็นั่ง แบบนี้เนาะส่วนมากที่นั่งก็คือจะเป็นคนที่ มีอายุเยอะกว่าแล้วก็จะได้นั่งเนาะ นี่ก็คือประตูทางออกเนาะอยู่ใกล้ๆเรานี่เองเพราะว่า เราไม่รู้ว่า จะลงที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปลงที่ ดูก่อน ชอบลืมมาก
And the gap between train and platform.
มีคนขึ้นและคนลง คนขึ้นก็เยอะคนลงก็เยอะ ที่ทุกๆสถานีจะมีคนขึ้นคนลงตลอดเวลาเลย ตอนนี้เราก็ใกล้ๆสิได้ออกไปแล้ว สิฮอดแล้วเนาะ เก็บส่งเบื้อง
各位乘客或动物或宠物，谢谢您的合作。
โดยพี่น้องคือตอนนี้นุ่นกาได้ลงจากรถไฟแล้วก็คือพี่น้องความตื่นเต้นนี่ก็คือแบบ ตอนนี้ไปเมื่อกี้แบบตุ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 บนะใจแบบเต้นหั่นน่ะคิดว่าอุ้ยมันสิแตกต่างจากอันนั้นบ่แต่ว่านุ่นก็สิพยายามแบบว่าจัด ระเบียบตัวเองคือก็มีพี่น้องทาง บ้านทางฝั่งไทยนั่นแหละแนะนำนุ่นหลายหลายคนเนาะว่า เวลาที่เขาจะไปนู่นจะไปนู่นนี่นั่นเนาะเวลามีคนหลายนะต้องให้นุ่นได้เลียนแถวเนาะต่อแถวนุ่นก็เลยแบบต่อแถวแล้วบัดนี้เฮาก็เข้าไปแล้วคนก็หลายก็บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศหลาย แต่ว่ามื้อนี้ถือว่า นุ่นได้ลองขี่กับ รถไฟใต้ดินกับรถไฟลอยฟ้ามันแตกต่างกันแนวใดเนาะก็คือรถไฟใต้ดินเนี่ยเฮาขึ้นไปมันจะแบบเฮาจะบ่เห็นวิวเห็นหยังเลย แต่ว่ามันอยากมีเสียงดังหน่อยนึง แต่ว่ารถไฟลอยฟ้าเนี่ยคือเฮาขึ้นไปแล้วเฮาก็จะเห็นวิวเห็นตึกเห็นนี่เห็นนั่นหลายแนวแหละแต่ว่า อันนั้นบ่มีเสียงดังเนาะแต่ว่าก็เลือกขี่ได้ มีแต่ละเส้นทางเนาะมันก็จะมีสายสีไม่อย่างเขาเจ้าหักแนะนำเฮาเลย แต่ว่าอันนุ่นขี่มานี่จะเป็นสายสีน้ำเงินเนาะแล้วก็นุ่นมาจอดอยู่สถานีนี่ก็คือแบบนุ่นอยากมาโละจุดนี้เบิ่งหั้นนะเพราะว่า ลองขึ้น รถไฟใต้ดินครั้งแรกก็ถือว่าแบบ รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ ขึ้นไปแล้วเย็นเย็นข้างนอกอากาศร้อนเหือดแตกเหือดแตนขึ้นไปว่าอากาศเย็นนะแถวว่าอยู่ในหันเพิ่นเปิดแอร์แห้งแล้ววันนี้นุ่นก็บ่ได้ ให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆเพราะว่าคนหลายแฮงแล้วเฮาก็เกรงใจคนอยู่ในรถไฟแดเนาะแล้วก็นุ่นก็ให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆเพราะว่าเมื่อกี้ตอนนุ่นยืนหันก็มี คนต่างประเทศสองคนเนาะที่เพิ่นมีกระเป๋าหลายหลายขึ้นรถไฟเนาะ4-5หน่วยพุ่นเราเพิ่นก็ลำบากหันแหละแล้วก็ได้เบิ่งน้อยหนึงได้เนาะแล้วก็ตอนนี้คือออกมาแล้วแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เนาะหวังว่ามื้อหน้าคงจะได้มีโอกาสมาขี่อีก หรือว่าเฮาจะได้ขี่ได้เทื่อเดียวนี่เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าเมื่อเฮามีโอกาสแนวนี้แล้วนุ่นก็พยายามแบบว่า เฮ็ดให้คือคนอื่นหั้นน่ะแบบเขาเจ้าไปบนนี้บนนั้นนะบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถามเนาะบางเทื่อเฮาก็เกรงใจบ่ได้ถามแล้วเฮาก็เบิ่งว่าเขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดเฮาก็เฮ็ดตามเท่านั้นเนาะพี่น้องก็ถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ อย่าลืมติดตาม EP หน้าเด้อผู้ใดที่มาเห็นคลิปนุ่นอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของนุ่นแดสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย